Action
สวัสดีครับ ผมชื่อวรพจน์ นิตวรศิลป์ชื่อเล่นเบนซ์ครับ อายุ 23 ปี ส่วนสูง 186 น้ำหนัก 96 ครับผม
เคยผ่านผลงานอะไรไหมครับ
ก็มีเกมโชว์บ้างครับผม แล้วก็ถ่าย MV บ้างครับ
เป็นลูกศิษย์ใครครับ
ลูกศิษย์ครูไหลครับ
นี่แหละครับที่กูต้องการ โอ้ไอ้ยักษ์นี่นะ
นี่ยังแกล้งข้าทำไมวะเนี่ย
ทำไม
ข้าเจ็บนะเว้ย นี่เองเอาอีกแล้วใช่ไหม
เออ
นี่ถ้า
ข้าสู้คนนะ
เอาอีกแล้วนะ นี่ถ้าข้า
เอ็งจะบอก เอ็งจะบอกว่าเอ็งลืมบท ไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์
เฮ้ย นี่เองแกล้งข้าทำไมวะเนี่ยข้าเจ็บนะเว้ย
ก็อยากให้เจ็บแบบมีอะไรป่ะ
เออ นี่เองแกล้งข้าอีกแล้วนะเว้ย ครั้งเนี้ยข้าไม่ยอมนะเว้ย เข้าจริงนะเว้ย
นี่แหละท่าทางเอาจริงของเองอะ
อย่าเขามานะเว้ย ข้าสู้คนนะเว้ย
อันนี้สู้แล้วเหรอเนี่ย
นี่ถ้า เองนะ ถ้าข้าสู้คนนะ ป่านเนี้ยข้าเป็นหัวโจกไปแล้ว
โอ้ยยักษ์บอดแหกโถ่เอ้ย
อีโธ่นึกว่าจะแน่
แล้วมึงยอมไง
เปล่าจ้า
แม่กูชอบบทมากเลยนะ